ผมเองในฐานะอธิการบดีนะครับ ก็ได้เป็นอธิการบดีมาสามปีนะครับใช่ครับเป็นสามปีเร็วๆนี้นะครับ ก็คิดว่าการที่เราวางวิสัยทัศน์ โดยคณาจารย์ทั้งหมดรวมทั้ง อาจารย์ประจำที่วิทยาลัยต่างๆ เรามีการกำหนดวิสัยทัศน์ว่าเราจะเป็น World Class University for Primary Care โดยปรัชญาหรือแนวทางหรือคอนเซปต์ของเราก็คือ ปัญญาเพื่อชุมชนนะครับ แล้วก็ได้มีการเชิญวิทยากรต่างๆ มาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแล้วก็ ดับเบิลยู เอช โอ รวมทั้งข้อคิดข้อเสนอแนะจากอาจารย์ประเวศ วสีนะครับ อาจารย์วิจารณ์พนิช และท่านประธานองคมนตรี ท่านสรยุทธจุลานนท์รวมทั้งท่านองคมนตรีนายแพทย์เกษม วรรณศิรินะครับ ได้ให้ ความรู้และก็ความแนวคิดต่างๆ ในการที่จะพัฒนาปฐมภูมิ ซึ่งอาจารย์ทุกๆท่านนั้นให้ความเห็นชอบในการที่จะ ดำเนินการตามที่ทางสถาบันได้วางวิสัยทัศน์ไป
จุดคานงัดคือ ระบบบริการปฐมภูมิ มันนี้เป็นจุดคานงัดแหละ เพราะว่า พอตรงบริการปฐมภูมิเนี่ยเป็นชื่อทางวิชาการ แต่ถ้าชื่อสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ย ต้องเป็นชื่อที่ทำ marketing ต้องจับอารมณ์ของคนนะฮะ พุทธบริการปฐมภูมิเขาก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร อันนี้ผมจะแปลให้ฟัง <laughs> นะว่าบริการปฐมภูมิเนี่ย คือบริการใกล้บ้านใกล้ใจ นะฮะ ที่โรงพยาบาลไม่ใช่ โรงพยาบาลอยู่ไกล และไม่ใกล้ใจเลยเพราะเขารีบร้อนมากตรวจนะตรวจรีบร้อนคนไข้แน่นหมดเลยไม่ใช่ใกล้บ้านใกล้ใจนะฮะ แต่บริการปฐมภูมิเนี่ยเป็นบริการใกล้บ้านใกล้ใจ คนไทยทุกคนได้รับการบริบาลใกล้ชิด บริบาลนี้ดูโดยรอบนะฮะ โดยรอบหมด ที่โรงพยาบาลไม่ใช่ไม่ได้ดูโดยรอบเลยนะฮะแม้แต่บางทีจับชีพจรยังไม่ได้จับไอ้ เขารักษาโรคแต่ไม่ได้รักษาคน ผมพบตรงนี้ตั้งแต่หนุ่มๆที่ศิริราชเนี่ยผมดูเอ๊ะ หมอเนี่ยรักษาโรคไม่ได้รักษาคนทั้งคน คนทั้งคนมันมีเรื่องจิตใจมีเรื่องครอบครัวมีเรื่องสังคมมีเรื่องเศรษฐกิจอะไรร้อยแปดเลยนะฮะ หมอก็ไม่ได้เอาใจใส่เพราะว่าไม่มีเวลามันรีบมากนะฮะเพราะฉะนั้นตรงบริการปฐมภูมิเนี่ยจึงใช้คำว่าบริบาลบริบาลนี้บริบาลโดยรอบนะฮะโดยทั้งหมดเลย อย่างใกล้ชิดด้วยนะฮะ และต่อไปอีก ด้วย น้ำใจประดุจญาติ และคุณภาพสูงสุด primary care เนี่ยปฐมภูมิเนี่ย ควรจะควบคุมเบาหวานกับความดันสูงได้ ทีนี้ถ้าเราควบคุมเบาหวานความดันสูงได้หมดในปฐมภูมิเนี่ยโอ้มันมีผลกระทบมากเลยเพราะสองสองโรคเนี่ยมันเป็นภาระแล้วก็เกิด complication เป็นโรคไตเป็นโรคหัวใจเป็นโรคสมองอะไรต่อไปเยอะเราต้องควบคุมให้ได้แล้วโรงพยาบาลไม่มีทางเลย ที่จะควบคุมตรงนี้ได้แต่ถ้าเรามี primary care ทั่วถึงเนี่ย เรารู้หมดเลย ไขน้ำตาลเท่าไหร่ไขความดันเท่าไหร่เราควบคุมหมดจัดตั้งกลไกการจัดการตรงนี้ขึ้นในพระบรมราชชนก แล้ว ก็ไอ้ไอ้โรงพยาบาลชุมชนแปดร้อยแห่งก็ยังขึ้นอยู่กับกระทรวงเหมือนเดิมนะฮะจัดการเชื่อมโยงให้เขาเป็นทำงานวิชาการได้ทั้งสามอย่างนะฮะ ทั้ง ให้บริการ ทำการผลิตบุคลากรทำการวิจัยด้วยเป็น Academy นะไอ้ตรงนี้จะเป็นเป็นเหมือนมหาวิทยาลัยที่ ที่ใหญ่ที่สุดเลยนึกภาพสิมีแปดร้อย แปดร้อยแห่ง District Hospital เนี่ยแล้วก็มีคนได้ลงมือทำจริงๆการ ผลิตบุคลากรหรือการศึกษาของบุคลากรสุขภาพ ใน twenty-first century เนี่ย ควรจะ ควรจะปรับใหม่แล้ว นะ ปรับเป็น system oriented มันต้องเชื่อมโยงไปกับ กับเรื่องระบบนะฮะ ทีนี้เราดูกันต่อไปที่ตรงนี้นะ ถามว่าสถาบันพระบรมราชชนกน่าจะทำอะไรผมไม่เสนอมาก เสนอสองสามอย่างนะ หนึ่งน่าจะมีอาสมความคิดเรื่องระบบสุขภาพนะฮะ เลือกคนที่เหมาะมาเลือกคนที่เหมาะมาจำนวนหนึ่งนะฮะ มาเป็นคล้ายๆ think tank นะ ความคิดต้องมาก่อนการวิจัยถามว่าอะไรสำคัญที่สุดถามอย่างนี้ เขาก็ตอบผมทันทีนะ เขาบอกคือการสังเคราะห์นโยบายสาธารณะ ถ้าเราสังเคราะห์นโยบายสาธารณะเราสามารถขับเคลื่อนได้นะโอ้โหก็ยกตัวอย่างเรื่อง หลักประกันสุขภาพ
ผมดีใจที่จะมีจะมาเน้นข้างล่างเนี่ย ผมเรียกว่าเมืองลุ่ม เมืองบนก็คือกรุงเทพ อี ซี สมุทรปราการนครเชียงใหม่ภูเก็ตอันนี้เมืองบนแต่เมืองลุ่มเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะช่วยบ้างได้ไหม ขณะนี้เขาก็พยายามช่วยตัวเองโครงสร้างข้างล่างเนี่ยนะ เราจากระดับอำเภอลงไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกแต่ถ้ามีสถาบันพระบรมราชชนกเข้าไปช่วยด้วยนะ ทางด้านวิจัย ทางด้านทางเสนอทางเลือกทางด้านบุคลากรเข้าไปช่วยเนี่ยอย่าเอาแต่ผลิตหมออย่างเดียว ก็ดีนะดีมากทีเดียวฟังอาจารย์วิชัยแล้วก็ คล้อยตามท่านไปด้วย มีอะไรให้ผมช่วยก็บอกนะครับ ไม่ว่าเราจะเรียนชาติไหนก็ตามนะ หรือประเทศไหนก็ตามเนี่ย มันจะมีสามอย่างที่ต้องรู้ คือประวัติศาสตร์ สองวัฒนธรรม และสามวิถีชีวิตของคน
จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับผมคิดว่า เราได้ transform การเรียนการสอน จากในห้องเรียนมาสู่ community base ซึ่งเป็นหลักของชีวิต แล้วก็ที่เรื่องแม่ฮ่องสอนนี่ก็อยากจะเรียนว่า เป็นปัญหามากที่สุดในประเทศไทยของในขณะในทั้งอดีตและปัจจุบัน ซึ่งยังขาดการพัฒนาในเรื่องของคุณภาพชีวิต โครงสร้างพื้นฐาน และมีสิ่งต่างๆ จะต้องร่วมกันร่วมคิดร่วมทำ ในการนำเอาความรู้มาสู่ชุมชน ให้เกิดเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นแนวทางการผลิตบัณฑิตของเรานั้นก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เราวางวิสัยทัศน์ไปครับ จากที่เรามาดูกรณีตัวอย่างสอนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวง ที่อำเภอที่บ้านโป่งสานะครับอำเภอปาย แล้วก็มาที่ตำบลน้ำกัด แล้วก็มาที่ในสอยนะฮะ ทั้งสามที่เนี่ยเราก็เกิดความมั่นใจในการที่จะนำพา สถาบันของเราโดยทางวิทยาลัยพยาบาลทั้งสามสิบแห่ง แล้วก็วิทยาลัยการสาธารณสุขเก้าแห่งซึ่งอาจจะมีสิบสองแห่ง โรงพยาบาลแพทยศาสตร์ซึ่งขณะมีสามแห่งแต่เราก็ได้ลงทุนในการที่จะพัฒนา ไปสู่การบริการที่เรามีกลยุทธ์ในการทำงานโดยแบ่งออกเป็น pillar หรือไม่ก็ขาสี่ขาที่เราจะพัฒนาขาแรกก็คือการผลิตบัณฑิต
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ สุขใจเป็นผู้รับผิดชอบ ได้โปรดเสนอแนวคิดในยุทธศาสตร์สั้นๆในการที่จะ เป็นขาแรกที่มีความสำคัญที่สุดและเป็นพันธกิจที่สำคัญของเราเชิญครับ
ค่ะสำหรับในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ World Class University for Primary Care นะคะ เราก็มีแนวคิดในเรื่องของการพัฒนาอาจารย์ในช่วงปีแรกนี้เลยค่ะ เพื่อที่ให้
ขาสี่
อาจารย์ซึ่งจะเป็นต้นแบบในการที่จะหล่อหลอมสร้างนักศึกษานั้น
อาจารย์คณะ support อีกอันหนึ่ง
ได้มีแนวคิดที่ถูกต้องเข้าใจและให้ความสำคัญกับ Primary Care หรือปฐมภูมินะคะ ก็จะมีการศึกษาแล้วก็พัฒนาอาจารย์ก่อนเป็นเรื่องแรกค่ะ แล้วก็เรื่องที่สองที่เราวางแผนไว้ก็คือ เราจะเป็น หน่วยงานที่เป็นต้นแบบในการสร้างเครือข่ายนักศึกษานะคะ เพื่อให้นักศึกษานั้นมีการรวมตัวกันเพื่อที่จะให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาเพื่อปฐมภูมิ ก็จะเป็น Primary Care Student Association นะคะ ซึ่งจะเป็นเครือข่ายของนักศึกษาอย่างเช่นที่นักศึกษาได้ลงมาฝึกงานที่นี่ค่ะ ก็จะทำให้เขาได้เห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพปฐมภูมิ แล้วก็จะเป็นบุคลากรด้านสุขภาพที่ดีในอนาคตค่ะ
ครับสำหรับ pillar ที่สองซึ่งมีความสำคัญของการเรียนการสอนระดับมหาวิทยาลัยซึ่งจะต้องลงสู่ชุมชนก็คือวิทยาลัยพยาบาลทั้งสามสิบแห่งในทางสาธารณสุขเก้าแห่งรวมทั้งวิทยาลัยแพทยศาสตร์สามแห่งในอนาคตนะครับก็คือเรื่องการวิจัยและพัฒนา pillar ที่สามก็คือ pillar ของบริการวิชาการซึ่งวันนี้ไปเห็นชัดเจนนะครับเราได้มาบริการวิชาการในเชิงพื้นที่เพื่อให้เกิดการพัฒนาและการปรับปรุงที่ดีขึ้นก็เนื่องจากสบชของเรานะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่ ไม่เหมือนมหาวิทยาลัยอื่นๆ เราบริหารด้วยหนึ่งมหาวิทยาลัยหนึ่งประเทศ ก็คือเรามีวิทยาลัยพยาบาล สามสิบ แห่ง วิทยาลัยการสาธารณสุข เก้า แห่ง รวมทั้งวิทยาลัยแพทยศาสตร์อีก สาม แห่ง รวม สี่สิบสอง แห่ง เราได้แบ่งการบริหารออกเป็น หก เขต วิทยาเขตการศึกษา เพราะฉะนั้นการบริหารของเราเนี่ยก็จะมี ซี อี โอ ส่วน ซี โอ อี ส่วนกลาง ซึ่งจะเป็น Chief of Excellence ในการที่จะบริหารภาพรวมทั้งหก สิบ หกวิทยาเขตในการจัดการ เพราะฉะนั้นเราก็มี pillar สุดท้ายที่จะเป็น pillar ที่ support ก็คือ pillar การบริหารจัดการ ซึ่งท่านวสุธรได้ได้ดูแลในเรื่องนี้ครับ เชิญครับ
ขอบพระคุณท่านอธิการบดีนะครับที่ได้วางแนวทางในเรื่องของ Organization ของการไปสู่ World Class University for Primary Care นะครับก็นำเรียนว่าท่านอธิการได้นำเสนอแนวคิดตรงนี้ทั้งหมดนะครับเข้าทางสภาสถาบันนะครับแล้วก็ทางท่านนายกสภาสถาบันนะครับท่านอาจารย์กิติคุณสุรศักดิ์ฐานีพานิชกุลนะครับท่านก็ได้ พูดคุยกันในกรรมการสภาสถาบันทั้งหมดนะครับก็รับรองนโยบายตรงนี้ในเบื้องต้นนะครับแล้วก็เราจะไปไปไปทำทำการ workshop work out กันเพื่อที่จะให้ได้ solution ที่ชัดเจนว่าทิศทางที่จะเป็น ในส่วนของ ซี โอ อี นะครับก็คือ Center of Excellence ในเรื่องของการการเรียนการสอนการวิจัยนวัตกรรมแล้วก็การบริการวิชาการสู่ชุมชนนั้นเนี่ยเราจะต่อยอดยังไงให้ถึง World Class University for Primary Care ได้เร็วที่สุดนะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับท่านอธิการและ ในฐานะของทีมบริหารนะครับกับทางทีมนโยบายเนี่ยได้ synchronize กันชัดเจนว่าเราจะเดินไปสู่ Primary Care Through Primary Health Care อย่างชัดเจนนะครับเพื่อที่จะทำให้ เป็นต้นแบบของโลกใบนี้ว่า Primary Care ของการสร้างน้ำซ่อมนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นขึ้นที่ กระทรวงสาธารณสุขที่สถาบันพระบรมราชชนกซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาของกระทรวงสาธารณสุขเรานะครับแล้วก็นำทีมโดยท่านอธิการบดีศาสตราจารย์พิเศษดรนายแพทย์วิชัยเทียนถาวรที่ได้วางนโยบายนะครับแล้วก็เสนอนโยบายสู่สภาสถาบันนะครับแล้วก็ได้วางแผนวางโครงสร้างทางยุทธศาสตร์พร้อมเสร็จหมดเรียบร้อยพร้อมที่จะเดินหน้าซึ่งการมา IPE ที่นี่เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ที่เราทำได้ต่อไปในอนาคตอย่างชัดเจนในเรื่องของ ซี โอ อี ก็คือ Center of Excellence อย่างแน่นอนครับขอบพระคุณครับ
ครับสำหรับ ทีมบริหารของเราไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เรายังมีบุคคลสำคัญสำคัญหลายท่านที่ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหรือเป็นแม่งานของเราก็คือรอท่านรองศาสตราจารย์อรัญญานะครับ ท่านเป็น รองศาสตราจารย์ด้านวิชาการแล้วมีความคิดที่ ที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ ทำได้รวดเร็ว และเป็นนักวางแผนในเชิงกลยุทธ์ของเราตลอดมารวมทั้งท่านดูแลเรื่อง เอส พี อี ซี กับ อี เอ็ม เค เอ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านรองวิสิตซึ่งท่านเก่งในเรื่องแผนบุคลากรกับเรื่องการบริหารจัดการจะช่วย support ในการดำเนินงานครั้งนี้นะครับ อีกท่านที่เก่งงานวิจัยก็คือศาสตราจารย์แพทย์หญิง วณิชานะครับก็จะเป็นผู้ที่ในเรื่องการต่างประเทศในการที่ทำ เอ็ม โอ ยู ทวีปละหนึ่งมหาวิทยาลัยทวีปละหนึ่งมหาวิทยาลัยรวมทั้งองค์กรระหว่างประเทศเช่น ดับเบิลยู เอช โอ เรื่องของ ยูเนสโก หรือไม่ก็ เรื่องของประเทศบ้านเครื่องบ้านใกล้เคียงนะครับเพื่อไปสู่ International และอีกท่านหนึ่งก็คือท่านประภัสสรจะไปดูในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมคิดว่าประเทศไทยเราควรจะต้องมี pillar อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นเสาหลักของประเทศชาติก็คือสถาบันมหากษัตริย์ศาสนาชาติศาสนามหากษัตริย์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ประเทศไทยเราเป็นเอกราชไม่เป็นเมืองขึ้นไข่ก็ด้วยศิลปวัฒนธรรมก็ขอเชิญท่านรอง ท่านผู้ผอ.ท่านสุขใจได้พูดถึง pillar พิเศษของเรานะครับที่จะช่วย support การที่ไปสู่ World Class University เชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านอธิการค่ะสำหรับสถาบันพระบรมราชชนกของเรานะคะตามที่ท่านอธิการบดีได้นำเรียนแล้วค่ะว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยที่หนึ่งมหาวิทยาลัยแต่เรามีวิทยาลัยอยู่ในสังกัดทั่วประเทศนะคะซึ่งตรงนี้ทำให้มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมค่ะในฐานะที่เราเป็นสถาบันอุดมศึกษาในการดำเนินงานสบชโมเดลนั้นเราได้บูรณาการพันธกิจทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมเข้ากับเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะคะดังนั้นเราจึงมีนวัตกรรมมากมายที่เกี่ยวข้องกับการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมมาเพื่อสร้างเสริมสุขภาพอย่างเช่นเรามีท่ารำของมวยชายาทางสุราษฎร์นะคะที่ตอนนี้ก็ใช้ในการมาออกกำลังกายเรามีบทเพลงอีเซลของทางสุพรรณบุรีนะคะที่มาเป็นบทเพลงที่ใช้ส่งเสริมสุขภาพสร้างขวัญกำลังใจให้ประชาชนได้มาร่วมกันสร้างเสริมสุขภาพค่ะอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างของการสร้างนวัตกรรมจากการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของประเทศไทยเราแล้วก็จะนำไปสู่เวทีโลกค่ะ
ครับอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะครับคือเราจะมียุทธศาสตร์หลักเราต้องมียุทธศาสตร์รองที่จะเกื้อหนุนการพัฒนาของเรา ก็คือระดับ primary health care ซึ่งต้องมีคณะต่างๆรองรับของเราซึ่งวันนี้เรามีท่านคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์นะครับ ที่จะ support ในเรื่องของ สี่ pillar ของเราไปสู่การ World Class เชิญครับ
ค่ะในส่วนของคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกเราก็น้อมรับนะคะนโยบายในเรื่องของ Four Excellence ผ่านหนึ่งสำนักงานคณบดีและสามสิบวิทยาลัยที่กระจายอยู่ทั่วประเทศเราก็รองรับด้วยยุทธศาสตร์ Four Excellence เช่นเดียวกันก็คือมี ความเป็นเลิศในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนความเป็นเลิศในด้านวิจัยและนวัตกรรมความเป็นเลิศในเรื่องของการนำองค์ความรู้ในจากการวิจัยมาสู่การบริการวิชาการแก่สังคมและสุดท้าย Good Governance ด้วยด้วยการบริหารจัดการที่มีคุณธรรมจริยธรรมนะคะธรรมาภิบาล ผ่านการปฏิบัติการของสามสิบวิทยาลัยและมีหลักสูตรตั้งแต่ระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโทและกำลังจะมีหลักสูตรระดับปริญญาเอก นอกจากนี้เรายังมีหลักสูตรที่ต่ำกว่าปริญญาตรีรองรับอีกก็คือหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลนะคะในคณะพยาบาลศาสตร์ของเราทำให้ประชาชนในทุกที่ทุกระดับเกิดคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ อันนี้คือความฝันของคณะพยาบาลศาสตร์ที่น้อมนำเอานโยบายของท่านอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนกมาปฏิบัติค่ะ
ครับเพื่อให้สุดเส้นทางของคณะพยาบาลเนี่ยเรามีวิทยาลัยทั้งสามสิบแห่งวิทยาลัยพยาบาลเราขอตัวอย่างเพียงหนึ่งแห่งนะครับคือวิทยาลัยพยาบาล เชียงใหม่อาจารย์อมรวสีซึ่งเป็นกรณีตัวอย่าง และก็เป็นคนที่ดูแลของพื้นที่แม่ฮ่องสอนเชิญครับว่าจะ support การไปเป็น World Class University ของสถาบันอย่างไรเชิญ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ คิดว่าบทบาทอย่างหนึ่งของวิทยาลัยพยาบาล ซึ่งเราเป็นหนึ่งใน สามสิบ วิทยาลัย ที่จะต้องทำงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของท่านคณบดี แล้วก็วิสัยทัศน์ของท่านอธิการบดีที่จะบอกว่าจะเป็น World Class University for Primary Care สิ่งสำคัญที่สุดนะคะคานงัดของประเทศไทยของเราคือทำอย่างไรให้การบริการระบบสุขภาพระดับปฐมภูมินะคะเข้มแข็งเป็นเสมือนฐานรากของเจดีย์นะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฐานรากของเจดีย์เข้มแข็งตรงกลางและข้างบนยอดเนี่ยก็จะเข้มแข็งด้วย เพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญกับการทำงานในระบบปฐมภูมินั่นคือ เราพยาบาลจะต้องเปลี่ยนมุมมองว่าการดูแลสุขภาพไม่ใช่เป็นของหมอพยาบาล แต่เราเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ สุขภาพเป็นของทุกคนนะคะ แล้วก็นโยบายของท่านอธิการก็คือตั้งแต่การทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนมัธยมศึกษาต่างๆ นั่นคือท่านมีแนวคิดว่า education for all แล้วก็ all for education ตั้งแต่เริ่ม เอ็ม โอ ยู เราจะเห็นได้ว่าเราใช้ทุกภาคส่วนเลยค่ะ ตั้งแต่นักปกครอง ตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ท่านนายแพทย์สรจรองนายแพทย์สรจต่างๆ รวมถึงท่านนายกอบจ ท่านนายกอบตต่างๆ รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็แกนนำต่างๆ เพราะฉะนั้นการทำงานคิดว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ทำงานเรื่องสุขภาพให้เป็นเรื่องของทุกคน และเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับ ตัวกระบวนทัศน์ของอาจารย์พยาบาล แล้วก็ตัวนักศึกษาเองด้วยว่าการทำงานให้ประชาชนมีความสุขนั้น คือต้องทำงานร่วมกันทุกภาคส่วน แล้วก็เห็นคุณค่าของทุกวิชาชีพร่วมกัน สุดท้ายคือประชาชนต้องมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคณะสุดท้ายที่ลืมไม่ได้ก็คือท่านชัยวัฒน์ ผู้แทนคณะ
ครับ
สาธารณสุขเชิญครับ
ครับครับสวัสดีครับคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์นะครับปัจจุบันมีวิทยาลัยอยู่ในสังกัดทั้งหมดเก้าวิทยาลัยนะครับประกอบด้วยวิทยาลัยการสาธารณสุขเจ็ดแห่งนะครับแล้วก็วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์ และสาธารณสุขกาญจนาภิเษกแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรอีกหนึ่งแห่งนะครับแล้วก็ เพื่อเป็นการขยายโอกาสไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการในการที่จะจัดตั้งวิทยาลัยการสาธารณสุขเพิ่มเติมอีกสี่แห่งนะครับ แห่งที่หนึ่งก็คือจะเป็นวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรที่ลำปางนะครับแห่งที่สองก็จะเป็นอุดรธานีนะครับแล้วก็แห่งที่สามก็จะเป็นที่สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ อีกแห่งหนึ่งแห่งที่สี่ก็จะเป็นที่นครสวรรค์นะครับก็จะ เพื่อเป็นการกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับสำหรับทิศทางในการทำงานของคณะสาธารณสุข ก็จะมีการดำเนินการที่จะสอดรับกับนโยบายและยุทธศาสตร์ของสถาบันพระบรมราชชนกนะครับในเรื่องของการจัดการศึกษา ตอนนี้เราก็จะมีการจัดการศึกษาทั้งในระดับ ประกาศนียบัตรนะครับระดับปริญญาตรีและก็ระดับบัณฑิตศึกษานะครับครอบคลุมและก็จะอยู่ระหว่างดำเนินการในการที่จะ ทำให้มีการสะสมเครดิตนะครับจะมีในส่วนของเครดิตแบงก์ด้วยนะครับ ในส่วนของพันธกิจในส่วนของงานวิจัยนะครับก็ตอนนี้ก็จะมีการดำเนินการงานวิจัยทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเพื่อที่จะ สนับสนุนการที่จะดำเนินการกิจกรรมในเรื่องของตัว primary care แล้วก็ ในส่วนของปฐมภูมินะครับที่จะให้ มีการดำเนินการ ให้ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมได้นะครับและก็ในกิจกรรมในส่วนของ บริการวิชาการนะครับเราก็จะมีหลักสูตร ฝึกอบรมมากมายนะครับที่ตอบสนองทั้งสภาการสาธารณสุขสภาการแพทย์ แผนไทยและสภาวิชาชีพอื่นๆอีกนะครับอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของบริการวิชาการนะครับที่จะเติมเต็มตอบสนองเพื่อ แก้ปัญหาในระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิ
ครับในท้ายสุดนี้ครับผมเองในฐานะเป็นอธิการบดีนะครับแล้วก็ มีสองโครงการที่อยากจะเรียน ว่าต่อไปนี้เนี่ย เราเน้นรูปธรรมในการที่จะพัฒนา primary care หรือปฐมภูมิของประเทศชาติที่เป็นรูปธรรม เรื่องที่หนึ่งก็คือท่านรัฐมนตรีชลน่าน ได้นำโครงการผลิตเก้าหมอ ในแผนพัฒนาสิบปีเพื่อสร้างนวัตกรรมสุขภาพเมื่อวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับ เข้าครม.และมติครม.ให้ความเห็นชอบ โดยทางสภาพัฒน์กพแล้วก็กกพรรวมทั้ง สำนักงบประมาณนะครับโดยงบประมาณ สามพันเจ็ด สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบสี่จุดสี่ศูนย์ ล้านบาทนะครับ ในการที่จะผลิตเก้าหมอเป็นเวลาสิบปีเราจะได้ แพทย์และก็พยาบาล สาธารณสุขผู้ช่วยสาธารณสุขผู้ช่วย ผู้ช่วย พยาบาลตลอดจนฉุกเฉินการแพทย์ ทันตแพทย์เภสัชนะครับ เก้าหมอในสิบปีก็จะมีกำลังกำลังคนของด้านปฐมภูมิเนี่ย หกพัน หกหมื่นสองพัน คน ซึ่งเราจะเริ่มดำเนินการในปี หกแปด ถึงปี เจ็ดเจ็ด และโครงการที่สองในเร็วๆนี้นะครับ จะได้หารือกับท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินเป็นโครงการหนึ่งหมอหนึ่งสอนเฉลิมพระเกียรติหกสิบพรรษาสมเด็จพระราชินีนาถพระพันปีหลวงของเราเป็นการผลิตหนึ่งหมอหนึ่งหนึ่งจังหวัดเพื่อเป็นต้นแบบในการที่เราจะผลิตในโครงการดังกล่าวเมื่อกี้ครับโครงการเก้าหมอของประเทศเพราะฉะนั้นการที่เราทำนอกจากจะเป็น World Class ดีแล้วเนี่ยเราก็จะช่วยประเทศชาติในการที่ผลิตบุคลากรทั้งหมด ในปฐมภูมิซึ่งมี เก้าพันแปดร้อยยี่สิบ แห่งเนี่ยครบเต็มอย่างบริบูรณ์ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตในสิบปีข้างหน้าครับ ก็ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณ คณาจารย์ทุกๆท่านท่านนายกสภาท่านรัฐมนตรีท่านนายก แล้วก็ท่านคณาจารย์ต่างๆที่ผมกล่าวในเบื้องต้นที่ให้เป็นวิทยาทาน ในการที่ ได้ใช้ความรู้ประสบการณ์ของท่านมาใช้ในการปรับจนกระทั่งเป็นโครงการแล้วก็มีความเชื่อมั่นในการที่จะก้าวสู่เป็น World Class University Primary Care แล้วก็เราก็จะเกิดสิ่งที่สำคัญคือปัญญาเพื่อชุมชนลำดับของเราก็จะมี ซี ซี โฟร์ ซี อย่างวันนี้ที่เห็นชัดเลยเด็กของเราจะมี Critical Thinker Communicator Creator แล้วก็ Collaborator for Community Engagement ครับ ก็หวังอย่างยิ่งคนไทยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคตด้วย บริการปฐมภูมิครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ประโยชน์ส่วนตนตั้งในจิตเป็นกิจที่สองเรายึดมั่นในคันลองเสียสละสัจจวาจา